สวัสดีครับครูบอลครับ ครูบอลก็ได้รับมอบหมาย ให้ เป็น ส่วนหนึ่งของโครงการ สุขสำคัญนะครับ แล้วก็ ในช่วงที่เราอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 เราได้ เรียนรู้อะไรบ้าง คือ อันดับแรกเลยคือนึกถึงคำสอนของคุณยายจ๋าที่ว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ ก็คือ เราอยู่ในปัจจุบันที่มันเกิดสภาวะโควิด -19 เนี่ยคือแน่นอนเรามีความเครียด เรามีความ วิตกกังวล เรามีความคิดต่างๆ นานาเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่า พอเรา ออกจากความเครียดความกังวลนั้นเรามาใช้สติ มองตามจริง ก็อย่างที่คุณยายสอนอีกนั่นแหละ แล้วก็เลยทำให้เรา ค้นพบว่าในความเป็นจริงถ้าเราทำอะไรไม่ได้ แต่เรายังต้องกิน เรายังต้องมีชีวิตอยู่ แล้วก็เราก็ต้องมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขด้วย ดังนั้น มันก็เลยเริ่มที่จะ ตัดอะไรบางอย่างที่มันไม่จริงออกไป อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว พอมาทำงานในโครงการ ของแม่แอมเนี่ย มันทำให้เราเห็น อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เช่น วิธีการการทำงาน วิธีการนำเสนอ ในแง่ของ การเผยแพร่ผลงานต่างๆเนี่ยมันมี เรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็การใช้วิดีโอใช้คอนเทนต์อะไรบางอย่างที่เรา ก็รู้แหละ แต่ว่าเราไม่เคยทำ เราไม่เคยเล่นกับมันมาก่อน พอเรามาลองทำคือขั้นแรกเลยเราพบว่า ไอสิ่งที่เรารู้จริงๆแล้ว แต่ถ้าเราไม่เคยได้ทำไม่เคยได้ลองทำจริงเนี่ยมันก็คือทำไม่เป็นนั่นแหละ เราทำไม่เป็นเราจะต้องทำยังไงเราก็ต้องเรียนรู้วิธีการเรียนรู้วิธีทำนะครับ พอ เริ่มทำไปเราก็เห็นว่าอ๋อมันไม่ใช่ แค่เทคนิคหรือวิธีการที่เปลี่ยนไปแต่ว่ามันเปลี่ยนไปในระดับ mindset ของคนเลยมันเปลี่ยนระดับไม่ใช่แค่ความคิดด้วยอ่ะมันคือคำว่า mindset มันคือจิตของคนเลยที่เปลี่ยนนะครับแล้วก็โควิด -19 ทำให้ขั้นตอนการเปลี่ยนตรงนี้มันเร็วขึ้นมันเหมือนมันถูกเร่ง speed ให้เร็วขึ้น ซึ่งจริงแล้วโดยทำ timing ของมันอาจจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่ามันถูกเร่งให้เร็วขึ้น นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมรับรู้คือมันคือคำว่า collaboration คือการร่วมมือร่วมใจกันคือเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ไม่รอด ถ้าทุกอย่างที่เราเคยใช้ชีวิตมามีนวัตกรรมมีความสะดวกสบายมีเงินในกระเป๋ามีทุกอย่างแล้วก็ ทำอะไรก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้จบแต่ว่าพอวันหนึ่งอยู่ในวิกฤตที่ มีเงิน ออกไปซื้ออะไรก็ไม่ได้เพราะไม่มีคนขายอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ กลับมามองธรรมชาติจริงๆของชีวิตมนุษย์นะการอยู่ร่วมกันนะเนาะ มันต้องช่วยเหลือกันมันต้องเกื้อกูลมันต้องจุนเจือซึ่งกัน มันถึงจะเกิดการอยู่รอดไปได้นะครับ จุดเนี้ยมันทำให้ตัวผมเองก็ เปลี่ยน mindset ตัวเอง แล้วก็ คือสุดท้ายแล้วไอ้คำว่าไม่มีอะไรจะเสีย มันกลับพลิกกลับไปเป็นคำว่า มันไม่ต้องเสียอะไรเราจะแค่ทำไปด้วยกัน เราแค่ทำไปด้วยกัน ไอ้การทำก็คือ go ไปข้างหน้าไปข้างหน้านี้เราต้องทำยังไงคือการไป ข้างหน้ามันไม่ใช่แบบพุ่งไปแต่ว่ามันคือการกลับเข้ามาทบทวน ตัวเราเองด้วยว่าเราเป็นยังไงอยู่ เรากำลังมีอะไรที่ยังไม่รู้อยู่บ้างหรือว่าเรามีอะไรที่เรารู้แล้วแล้วเราจะต้องพัฒนาตรงไหนอะไรเงี้ย ในบทบาทหน้าที่ของตัวเองในการทบทวนเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นคุณพ่อที่มีลูก3คนนะครับแล้วก็ ต้องดูแลบ้านดูแลครอบครัวไปด้วยในระหว่างที่ต้อง คิดเรื่องงานเรื่องทำมาหากินไปด้วยอย่างเงี้ย คือสิ่งหนึ่งเลย <coughs> ที่ ตด ลูกตด สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทบทวนเลยก็คือ เราต้องมองเห็นตัวเองตามจริงแล้วมองสถานการณ์โลกตามจริงให้ได้นะครับดังนั้นการทบทวน มันเลย เป็นการกลับมาดูที่ตัวเองก่อนว่าตอนนี้เรามองข้ามความจริงอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า หรือว่าเรากำลัง เอาความคิดบางอย่างมาครอบตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับนี่คือการทบทวนที่สำคัญที่สุดเลยกับการโกการไปข้างหน้า พอเกิดการทบทวนอยู่อย่างสม่ำเสมอในแต่ละวันอย่างเงี้ย มันก็เลย กลับมาเห็นความจริงในบทบาทหน้าที่ของตัวเองว่าเราเป็นคุณพ่อเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นคุณครูศิลปะที่เราใช้ก็เป็นศิลปะที่เอาไว้ช่วยเหลือเยียวยาพัฒนาเด็กๆและผู้คนและครอบครัวนะครับ พอตรงนี้เนี่ยกำลังของสติกลับมาปุ๊บ การทบทวนมันเลยกลายเป็น กลับไปข้างในแล้วก็ออกไปข้างนอกด้วย กลับไปข้างในคือไปดูอารมณ์ไปดูกิเลสตัวเองแล้ว ค้นหาความเป็นจริงความเป็นกลางให้เจอ การออกไปข้างนอกคือ เมื่อเรามีกำลังสติมีกำลังสมาธิมากขึ้นมันก็ทำให้เราไปทบทวนกับงานที่เราทำ เพราะในขณะที่ เราเองประสบปัญหาในวิกฤตโควิดเรามีความเครียดความกังวล ลูกศิษย์ของเราครอบครัวที่เราดูแลอยู่ เขาก็ประสบมากกว่าเรา เยอะกว่าเราหลายหลายครอบครัวก็มี นะครับ แล้วจุดนี้มันเลยทำให้เราต้องปราณีตเราต้องมีความละเอียดมากขึ้นในการ เฝ้าดูตัวเองเฝ้าดูลูกๆเฝ้าดูเด็กๆของเรา แล้วก็ใช้เครื่องมือ โดยใช้ศิลปะที่เราใช้นั่นแหละ กลับไปช่วยเหลือพวกเขา ทีนี้พอมันเกิดการทำกลับไปกลับมามอง ข้างนอกมองข้างในแล้ว ในวันหนึ่งเนี่ย มันก็พบ คำตอบบางอย่างขึ้นมาว่าอ๋อจริงๆแล้ว มนุษย์หนึ่งคนจะอยู่บนโลก อย่างมีความสุขคือเราต้องมีความรู้สึกนี้ มีความรู้สึกเมตตา หนึ่งคือเมตตาตัวเอง เราต้องไม่เพ่งโทษไม่กล่าวโทษตัวเองก่อนเราต้องมองทุกอย่างตามจริงก่อนแล้วเราจึงจะเห็นคนอื่นตามจริงโดยที่เราไม่เอาความคิดเราไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ พอมันเกิดความรู้สึกเมตตาต่อตัวเองเมตตาต่อคนอื่นแล้วเนี่ยความรักมันมาเองโดยอัตโนมัติเลย ความรักมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องคิดหรือต้องสร้างเมื่อเรามองทุกอย่างตามจริงตามธรรมชาติแล้วความรักมันมาเอง นะครับ เมื่อมันเกิดความรักแบบที่คุณยายจ๋าสอนเสมอว่าความรักที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข ความรักที่ไม่เลือกปฏิบัติครับ มันทำให้เรา กลับไปที่ ความรู้สึกที่ว่าเราควรจะปราณีตกับทุกๆชีวิต คือทั้งตัวเราเองทั้งคนที่อยู่ข้างๆทั้งลูกของเราแล้วก็ ทั้งงานของเราในมิติชีวิตทั้งหมดเลยคือแบบ โควิด -19 สอนให้เรารู้ว่าเราควรจะกลับมาปราณีตกับทุกๆชีวิต ทุกๆการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การหลับการนอนการทำงาน แต่ก่อนอาจจะมองข้ามอะไรหลายๆอย่างไปแต่ทีนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันเป็นเรื่องที่ต้องปราณีตมันใช้แบบชุ่ยๆหยาบๆไม่ได้ ครับ ดังนั้นศิลปะจึง ไม่ใช่เป็นแค่ การ มาฝึกวาดรูปหรือมาฝึกทำอะไรที่มันสวยๆแต่ว่ามันเป็นการฝึกให้เรากลับเข้าไปปราณีตกับใจของเราแล้วก็ พอเราปราณีตกับใจของเราแล้วเนี่ยพอเรากลับไปทำออกมาทำ อะไรต่างๆที่เป็นแบบเรื่องธรรมดาการกินการอยู่การหลับการนอนมันจะปราณีตหมดมันจะคิดถึงคนอื่นหมดมันจะคิดถึงผลกระทบเล็กๆน้อยๆที่เราเคยมองข้ามไป นี่ก็คือสิ่งที่ผม ได้เรียนรู้ในช่วงเวลานี้ที่ทำงานโครงการของแอมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อยากให้ครูบอลพูดถึง หลักสูตรในออนไลน์นะคะที่ครูบอลเลือกเนอะศิลปะสาธนาแล้วก็เลือกใช้การวาดดอกไม้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนั้นน่ะมันจะเป็นเครื่องช่วยให้เด็กๆหรือพ่อแม่สามารถที่จะประณีตกับการใช้ชีวิต หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ครูบอลว่าได้
อ๋อ ตัว หลักสูตรตัวนั้น ใช่ครับมันกลับมาที่ความปราณีตอีกนั่นแหละ เพราะว่า <coughs> เราในวันที่เรามีเงินมีทุกอย่างพร้อมเราจะไปมองว่าการ จะทำงานศิลปะมันจะต้องมี สีสันดีๆเครื่องมือแพงๆเพื่อที่จะสร้างงานสวยๆแต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความรู้สึกของเรามากกว่านะครับ อะไรก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ๆตัวรอบๆตัวที่เอามาทำได้ทีนี้พอทำไปในกระบวนการที่เราทำให้เขาเกิดสติ
ทวนคำถาม ทวนคำถามก่อนว่าในงานศิลปะสาธนาที่เอามาใช้ในโครงการ ทวนคำถามให้นิดนึงไม่งั้นตัดไม่ได้
อยากให้พูดแบบ ให้เป็นแบบประมาณว่าพ่อแม่ เขา จะใช้สิ่งเครื่องมือนี้ค่ะในเรื่องของการ สร้างครอบครัวแห่งสติได้ยังไง ความประณีตมันคือขั้นตอนหนึ่งของสติใช่ไหม
แต่ว่าทวนคำถามนิดนึงนะ
ในหลักสูตรออนไลน์นะครับ Art in Life Form ที่อยู่ใน ตลาดนัดสร้างสุข ในขั้นตอนนี้กระบวนการนี้ครับมันทำให้ พ่อแม่แล้วก็เด็กๆ กลับมา ลองอยู่กับตัวเองลองใช้ความปราณีตกลับเข้ามา ดูใจตัวเองแล้วก็ ทำงานในกระบวนการที่มันทำให้เกิดสติ เพราะว่าอย่างที่บอกแต่แรกว่าเราไม่ได้มุ่งเน้นการวาดรูปสวยๆอยู่แล้วนะครับ เมื่อ เรากลับมาอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ <coughs> เอาสิ่งรอบๆตัวที่เราสังเกต ในเชิงลึกกว่าเมื่อก่อน กลับมาทำงานทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คุณพ่อคุณแม่อาจใช้เครื่องมือนี้ เป็นตัวช่วยเป็นเครื่องมือในการสร้างสติอย่างง่ายๆ โดยที่ ไม่ต้องนั่งสมาธิหรือว่าอะไรที่มันดูยากเกินไปเราทำในเรื่องง่ายๆ แล้วก็เกิดสติสร้างสุขไปกับลูกๆในครอบครัวได้อย่างง่ายๆครับ ประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะนอนน่าค่ะ ก็เข้าร่วมในโครงการนะคะ จริงๆแล้วที่เข้ามาแบบ เข้ามาเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มที่จะมีหลานนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีลูกเป็นของตัวเอง แต่ว่าเรามีลูกของพี่สาวอะค่ะ ที่เป็นทั้งเด็กจิตประภัสสรนะคะ แล้วก็อยู่ในโครงการโรงเรียนพ่อแม่ด้วย คือ เราโตมากับการสุขเมื่อเสพอะค่ะ คือเราไม่เคยจะต้องแบบมาทำอาหารเองตั้งแต่เด็กหรือปลูกผักอะไรเงี้ย คือเราเป็นศูนย์เลย แต่เราได้เข้ามาเรียนรู้กับที่เสถียรธรรมสถานนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆค่อยๆปรับมาตั้งแต่เริ่มมีหลานนะคะ จนคือตอนเนี้ยก็ เราก็เหมือนทำอาชีพที่ ขาย ของออนไลน์ที่เป็นทำเองนะคะ เป็นขนมสุขภาพขนมคลีนนะคะ แล้วก็หลานเขาก็ได้เติบโตมากับเรา แล้วเขาก็ได้เห็น แล้วเขาก็ทำเป็นทำได้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเริ่มจากคือ เพราะต้องบอกก่อนว่าโควิดอะค่ะ ไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากมาย ตัวเราเองกับที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านทำงานกันที่บ้านอยู่แล้ว เราไม่ได้ออกไปข้างนอก แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเริ่มปลูก เริ่มทำ เริ่มอะไรแบบนี้ค่ะ มาตั้งแต่มี เพราะตอนนี้หลาน 4-5 ขวบเนาะ ก็คือเราเริ่มมาเรื่อยๆตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รับโอกาสจากแม่กุ้งนะคะ ชวนเข้ามาทำให้เราได้ทำเรื่องอาหารที่รู้สึกค่ะ ก็คือเหมือนเชิญชวนเด็กๆ แล้วก็พ่อแม่มาทำด้วยตัวเองแบบสุขเมื่อสร้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยจริงๆแล้วอะปกติเราก็สอน แล้วก็ขายของใช่ไหมคะ แต่เราไม่เคยสอนออนไลน์เลย เลยมาก่อนเลยก็ต้องแบบคือตอนแรกก็งงๆว่าอ้าวเรามันจะออกมาเป็นยังไงเราจะต้องอัดแบบไหนยังไงคือคิดภาพไม่ออกเลยคือก็ต้องขอบคุณแม่กุ้งแบบแล้วก็ทีมงานพี่หมูพี่โมทุกๆคนน้องเป้ด้วยนะคะที่มาช่วยไม่งั้นก็คือ ทำไม่ได้ <laughs> ก็จะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยคือพอเป็นโควิดปุ๊บการใช้สื่อมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเราไม่สามารถจะเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาที่เรามีหลานนะเนาะคือเขาก็เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะจากตอนแรกเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน แล้วระหว่าง 4-5 ปีที่ผ่านมาค่ะเราก็ใช้คำสอนของคุณยายจ๋าเข้ามาตั้งแต่การแบบสุขเมื่อสร้างการพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็การสามารถแบบช่วยเหลือคนอื่นออกไปได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็คือ ก็เริ่มมาต้องมา 4-5 ปีมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เหมือนพอวันเนี้ยค่ะแม่กุ้งก็คงจะเห็นว่าสิ่งที่เราแบบทำมามันมีประโยชน์ต่อคนอื่นเราก็เลยได้มาทำอาหารที่รู้สึกนะคะแล้วก็คือ แต่ช่วงโควิดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ หาวัสดุได้ยากวัตถุดิบอะได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้เรียนรู้พัฒนาที่จะเอาของที่เรามีอยู่ที่บ้านจริงๆได้แบบลง detail จริงๆว่าหรือว่าเอาของจากคนที่เขาประสบปัญหาโควิดมาแล้วเขามาขายของกันแล้วเอาของจากคนพวกนั้นอะมาต่อยอดยังไงหรือที่บ้านเราบ้านแต่ละคนมีอะไร คือมีความสุขกับการอยู่ที่บ้านมากขึ้นคือปกติเราก็จะมีช่วงที่แบบไม่อยากอยู่กับเด็กแล้วก็แวบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีโควิดปุ๊บมันก็จะออกไปไม่ได้เราก็จะเริ่มหากิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง ที่ละเอียดมากขึ้นในบ้านจริงๆในบ้านมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายแล้วหลานเขาก็มีความสุขแล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับเราจริงๆกับเวลาที่ได้อยู่ในบ้านนะคะแล้วก็ อะไรอีกอะ อ๋อแล้วก็มันจะเรื่องของการที่เราแบบได้เรียนรู้อ่ะคือการที่เรา ได้ถ่ายไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องถ่ายแบบ5เทปใน1วันซึ่งเราก็ต้องเป็นคนที่ เป็นวิทยากรด้วย ดูหลานด้วย ดูหลังบ้านด้วยว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงจัดการยังไงเลยอะค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้จริงๆก็คือเรื่องของการวางแผนซึ่งการที่เราจะวางแผนอะไรได้เราก็ต้องมีสติอะเนาะว่าโอเค ถึงตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วก็หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราตอนที่ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดว่ามันจะต้องเป็น1 2 3 4มันก็จะมีปัญหาอะไรที่แบบแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีสติเราก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็แบบผ่านมันไปได้แล้วก็จะมีช่วงที่แบบเด็กเริ่มเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายแบบเทปหลังๆของขวัญเขาก็เริ่มแบบไม่เอาแล้วเริ่มเหนื่อยเริ่มท้องอืดเริ่มอะไรแบบเนี้ยเขาก็เริ่มมีอารมณ์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราอ่ะได้เรียนรู้ที่จะใช้วิธีการที่จะคุยกับเขายังไงเพื่อให้งานมันผ่านพ้นแล้วก็แบบสำเร็จไปได้อะค่ะ ประมาณนี้
หลักสูตรที่นาน่าสอนเนี่ย ทำให้เกิดการพัฒนา ในเรื่องของสติในครอบครัวได้ไงเกิดการพึ่งพาพื้นฐานที่จะทำให้พ่อแม่ลูกเนี่ยกลับมามีชีวิต
อ่า
ที่แบบง่ายๆแต่ก็มีสุขภาพที่ดีได้ยังไง
ค่ะก็คือหลักสูตรนะคะอาหารที่รู้สึกของนาน่าเนี่ยก็คือทำให้ครอบครัวได้เรียนรู้ที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันคือการที่มาทำอาหารด้วยกันอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วได้กินแล้วอร่อยหรือไม่อร่อยแต่มันคือระหว่างทางที่ทำไปด้วยกันหรือว่าระหว่างต้นทางค่ะว่าเอ้ยเราจะดูวัตถุดิบเราไปปลูกด้วยกันไหมคือทุกๆอย่างมันเป็นกระบวนการที่ พ่อแม่ลูกทุกๆคนคือได้เรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมๆกันหมดรวมถึงตัวเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยเหมือนกันค่ะ
แม่กุ้งนะคะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการที่ ดูแลเป็นทีมงานที่ช่วยกันดูแลในเรื่องของ การออกแบบการดีไซน์การจัดการข้อมูลในรูปแบบต่างๆของโครงการนะคะหรือที่เราเรียกว่าการทำข้อมูลแบบ K2M นะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของสถานการณ์ช่วงที่มันเกิดโควิด -19 ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เป็นประเด็นปัญหาไปทั่วโลกเนี่ยมันทำให้ทางโครงการเองก็ต้องปรับตัวและการปรับตัวของโครงการที่ทำให้การทำงานยังดำเนินต่อไปได้ในขณะที่เกิดสถานการณ์ที่มันอาจจะขัดต่อมันอาจจะไม่ได้เอื้อไม่ได้เกื้อให้เกิดกระบวนการทำงานได้อย่างราบรื่นเนี่ยมันก็ทำให้ทีมงานเองก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าเราต้องปรับตัวเองให้ เราต้องมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในการสื่อสารกับองค์กรภาคีต่างๆแล้วก็ คณะทำงานที่ทำงานร่วมกันรวมไปถึงวิทยากรด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราปรับตัวใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ซึ่งเทคโนโลยีส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่สามารถนำมาทำให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรข้อมูลได้เนี่ยมันจึงทำให้เกิดการทำงานร่วมกับภาคีในรูปแบบใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์การทำงาน ในการอบรมหรือการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบใช้ การออนไลน์เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ ด้วยกระบวนการเหล่านี้ทำให้เราต้องย่อยข้อมูลเพื่อให้คนเข้าใจการสื่อสารได้ในรูปแบบง่ายๆ รวมไปถึงทำให้เราต้องปรับกระบวนการสื่อสารเพื่อให้เกิดการสื่อสารที่เป็น two-way communication แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสามารถโต้ตอบกับเรารวมไปถึงแลกเปลี่ยนเรียนรู้จนไปถึงกระทั่งกระบวนการที่เกิดการจัดการความรู้ทางโซเชียลได้นะคะ ด้วยการปรับตัวแบบนี้เนี่ยทำให้เห็นว่าสิ่งที่เรา ต้องเอาทักษะต่างๆที่ทางโครงการเนี่ย ต้องการให้เกิดขึ้นในผู้อบรมเนี่ยเอามาใช้ในตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราซึ่ง อาจจะยังไม่ได้ชำนาญมากนักใน เรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือโลกของโซเชียลใหม่ๆสมัยใหม่ที่เป็น disruption เนี่ยนะคะทำให้เราต้องใช้ทั้งในเรื่องของแนวคิดที่ยืดหยุ่นนะคะ ตัวที่เป็น meta skill ต่างๆ เข้ามารวมถึงการมี living skill เป็นพื้นฐานของชีวิตเนี่ย มันจึงเกิดเป็นบันไดของการเรียนรู้ที่ทำให้เราสามารถปรับตัวเองเข้าไปสู่โลกที่เป็นโลกออนไลน์ได้นะคะ ซึ่ง กระบวนการทำงานที่ มันมีทั้งความเข้าใจเนื้องานที่ต้องทำแล้วทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้มากมาย จนกระทั่งมาใช้ เรื่องของการปรับตัวตามทิศทางของโครงการเนี่ยนะคะทำให้มันเกิดกระบวนการเติบโต เหมือนกับการเติบโตของต้นไม้ ทำให้เรากลับไปมีเรื่องของสติกับการทำงาน สติกับการสื่อสาร สติกับการแก้ปัญหารวมไปถึงสติกับการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ การปรับลดการใช้ ในเรื่องของกระบวน <laughs> ในเรื่องของขำอะไร ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ซึ่ง เหล่านี้เนี่ยมันก็คือการที่เราปรับรูปแบบของ happy ต่างๆ ที่มันควรจะเกิดขึ้นที่เป็นคุณสมบัติสำคัญของคนในวัยทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Happy Money Happy Family หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกระบวนการที่สำคัญใน Happy Eight เนี่ย มันก็จะถูกทำให้มันเติบโตควบคู่ไปกับการสร้างสติ กับ การใช้เทคนิคต่างๆของ Happy Eight นะคะ พอเราเกิดกระบวนการแบบนี้กับตัวเองแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันถูกย้อนกลับมาใน loop ที่2นะคะ ซึ่งการย้อนกลับมาใน loop ที่2เนี่ยทำให้เราสามารถสร้าง community ที่เป็น community ของกลุ่ม เช่นกลุ่มสร้างลูกเนี่ยก็จะมีไม่สามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกได้ เด็กๆต้องอยู่กับบ้าน พอเกิดกระบวนการกลุ่มรวมกันเนี่ยพ่อแม่เองก็ได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการที่จะใช้ชีวิตให้ สามารถใช้ทุกพื้นที่ในบ้านเนี่ยให้เกิดประโยชน์ได้ในช่วงโควิดทำให้ทุกพื้นที่ในบ้านเป็นหนึ่งในกระบวนการการเรียนรู้ของลูกๆ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักกินเอง การทำอาหารเองในครอบครัว จนกระทั่ง skill ของการทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นทักษะที่ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในหลายเดือนที่เราต้องอยู่กับโควิดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้กลุ่มของกลุ่มสร้างลูกเนี่ยค่ะ เกิด Product ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแยม ขนมปัง ผักที่เป็นผงนะคะ แล้วก็ กระบวนการแปรรูปอาหารต่างๆ ที่สามารถนำไปสร้างรายได้ได้ โดยเกิดการขายผ่านทางโซเชียลมีเดียซึ่งเราเองก็ผ่านกระบวนการเรียนรู้ในเฟสแรกของการใช้โซเชียลมีเดียมาแล้ว มันจึงเห็นการเติบโตแล้วก็ต่อยอดของกลุ่มสร้างลูก ที่สามารถทำให้ทักษะเหล่านี้ที่เกิดในช่วงโควิดเนี่ยนำกลับไปใช้ได้จริงแล้วทำให้เกิดการพึ่งพาตัวเองได้รวมไปถึงสร้างรายได้ได้ด้วยทำให้ลดปัญหาในเรื่องของ Happy Money ลงไปได้ทั้งใช้เองในบ้านจนกระทั่งไปถึงการแบ่งปันเหลือพอแล้วแบ่งปันขายเป็นรายได้กลับเข้ามาจุนเจือครอบครัว อันนี้จึงเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญ เพราะมันเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นลูปของการเรียนรู้แบบวนแล้วก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็นการเรียนรู้รอบที่1รอบที่2รอบที่3สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันทำให้ มิติของการเรียนรู้มันเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตแล้วมันเกิดผลเป็นการใช้ได้จริง ตรงนี้มันจึงตอบโจทย์ที่ท่านอาจารย์คุณแม่ท่านได้พูดว่าโควิดไม่ใช่ปัญหา เมื่อเรามองปัญหาให้เป็นปัญญา เราก็จะทำให้ปัญหานั้นไม่ใช่อุปสรรค แต่ปัญหาเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตไปกับมันได้ค่ะ